ฮัลโหล สวัสดีครับ ส่องพระไทยวันนี้ขออนุญาตพาชมเหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่สูนย์จันทวันโนนะ แต่ในกล่องเขาจะเขียนว่าเหรียญหล่อเจ้าสัวพิมพ์โบราณนะ ก็ออกแบบได้สวยนะ ออกแบบได้สวยนะ ผสมผสานกับแบบจีนๆออกจีนๆหน่อยนะ ก็พิจารณากันได้ดีนะ ทำมาได้สวยนะ กล่องก็สวยไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ทั้งกล่องทั้งอะไรนะออกแบบมีตัวหนังสือจีนอยู่นะก็คลาสสิกนะ ก็ดูดีออกแบบได้ที่ดีทีเดียว ก็เป็นพระเครื่องนะ เกี่ยวกับโชคกับลาภที่ช่องของผมนะ ส่วนมากก็จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องกับโชคกับลาภนะ วันนี้ก็เช่นเคยนะ ยินดีนำเสนอนะ เกี่ยวกับพระเครื่องดู เกี่ยวกับโชคกับลาภเป็นวันนี้ก็เป็นของหลวงตาสูนนะ หรือว่าหลวงปู่สูนย์วัดป่าอิสรธรรมนะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะ อย่างที่รู้เจ้าสัวก็คือคนที่มีเงินมีรวยนะ ของจีนเขาก็เรียกว่าเจ้าสัวนะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของที่มาของเหรียญนะ ก็จะประมาณนี้ ออกแบบได้สวยนะ ข้างหลังคมชัด มีตัวหนังสือจีนอักขระจีนอยู่ในนี้นะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเขียนว่ารวยนะ ออกแบบได้สวยนะ หนา ออกแบบได้หนาสวย แข็งแรงทนทานนะ เหรียญเจ้าสัวหลายท่านนะ สายจับพลังก็ยกย่องท่านไว้มากมายนะว่าถึงจะเป็นพระใหม่แต่ว่ามีพลังที่รุนแรงนะ ก็มีข้อมูลหนึ่งนะที่น่าสนใจนะ ผมไปดูพี่ท่านหนึ่งนะ เขาจับพลังหลวงปู่สูนย์น่าจะเป็นรุ่นสยบซองพยัคฆ์เนี่ยแล้วก็มีคนหนึ่งนะไปคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของพี่ท่านนั้นที่จับพลังนะ เขาก็ถามถามถามสิ่งที่ผมอยากถามนะ เขาก็ถามแทนแล้ว ผมก็เลยไปส่องดูนะ เขาถามว่าในบรรดาเหรียญโชคลาภของหลวงปู่สูนย์มีเหรียญไหนบ้างที่มีโชคลาภมากที่สุดนะ เขาก็ถามประมาณนี้นะ พี่คนนั้นสายจับพลังเขาก็มาคอมเมนต์นะ บอกว่าเท่าที่เขาเขาเคยสัมผัสนะ เขาก็พูดประมาณนี้ว่าเหรียญที่มีโชคลาภมากที่สุดของหลวงปู่สูนย์ก็คือเหรียญเจ้าสัวกับเหรียญบูซาคูนะ บูซาคูนี่ไม่มั่นใจนะ แต่เหรียญเจ้าสัวนี่ค่อนข้างมั่นใจนะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่ให้น่าจะให้ทุกคนพิจารณานะ แต่ส่วนมากก็โชคลาภสูงอยู่แล้วนะเหรียญหลวงปู่สูนย์แต่ว่าอย่างที่รู้เจ้าสัวก็จะเน้นโชคลาภเป็นพิเศษนะ วันนี้เดี๋ยวมีอะไรให้ชมอีก อันนี้ก็จะเป็นสายสิญจน์ของท่านนะ ท่านก็จะบอกไว้ว่า <coughs> มีสายสิญจน์ไว้โควิดไม่ได้กินนะ ก็หมายถึงว่าป้องกันโควิดได้นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปรูปของท่านนะ มีจีวร สายสิญจน์แล้วก็ข้าวก้นบาตรแล้วก็คำหมากด้วยนะ มีสองรูปนะ ด้านหน้าก็จะต่อโค้ดไว้ด้วยนะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะเล่าให้ฟังแต่เพียงนี้ขอแกะแค่ แค่อันเดียวนะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างคล้ายๆกันนะ ใครที่ชื่นชอบนะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อ ส่งเสริมนะ สิ่งที่ผมทำนะ วันนี้ก็เอามาให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณครับ